ตอนนี้ก็กำลังเตรียมพื้นที่สำหรับวาง ลูกโกโก้นะคะ แล้วก็ ลูก การ์ตูนของเราที่เป็น ที่กำลังเป็น ตุ๊กตาที่ถือผลโกโก้ฝักโกโก้นะคะเตรียมที่เราจะทำ โกโก้แลนด์บนพื้นที่ของภูเขาอธิษฐานเนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ ตุ๊กตาหนึ่งตัวของเรา เพื่อประดับ ร้าน
พอดีมีท้องแล้วมีลูกก็
อือหือ
คนนี้ก็ไม่ค่อย
สวัสดีจ้า
เจอนี่ก็
สวัสดี
สวัสดีคร
เจอ
ค่ะเป็นไงบ้าง
ับ ก็วันนี้สนุกมากเลยนะครับ วันนี้เราละย้ายนะครับ ร้านร้านไทยกระทงมาในพื้นที่เขตภูเขาอธิษฐานแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาเส้นพร้าวนะครับ ก็แวะมาได้ครับครัวไทยกระทงนะครับ แล้วก็ร้านตรงนี้จะเป็นโกโก้แลนด์ด้วยนะครับ เป็นที่อธิษฐานเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจพื้นที่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ มีภูเขาล้อมรอบบรรยากาศดีนะครับ ท่านจะมาหนึ่งคนสองคืนสามคืนสี่คืนห้าคืนหกคืนแล้วแต่ท่านเลยนะครับ
โอเค
เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ สถานที่แห่งนี้คือภูเขาแห่งการอธิษฐานครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ ทรงกลดอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เรามุงหลังคา เรือนรับรองนะครับ ก็ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ นะวันนี้ก็ ใส่เต็มที่เลยนะครับ แดดก็ดีมากนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับวันนี้ผมก็เพิ่งลงหลังคา นะครับ หลังคาเรือนรับรองนะครับ ก็ตอนนี้ก็มุงไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็โอ้โหเรามีผู้ช่วยเราเยอะแยะเลยครับมีครับพี่ใครเอ่ย ยฟูนะครับ พี่แดงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เราก็เหลือครึ่งหนึ่งครับพรุ่งนี้เจ้าจะเสร็จนะครับ เหลือครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็โอ้โหวันนี้เราสนุกสนานกันมากเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ ขอยูเทิร์นก่อน ขอบคุณพระเจ้าโอ้ยหลังคาเสร็จ หลังคาเสร็จพอดี ฝนลง ดูครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรเรามากเลย พระเจ้าอวยพรสุดๆเลยครับตอนนี้ฝนตก ฝนตกเลยฝนตกใช่ไหม ฝนตกฝนตกลงหลังคามา ฝนตกพอดีเลยโอ้ยฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า โอ้หลังคาเสร็จแล้วหลังคาเสร็จแล้วโอ้เอเมน โอ้ขอบคุณพระเจ้ามากเลยพี่น้องครับ ตอนนี้ผมมุงหลังคาเดินรับรอง พอผมลง เสร็จปุ๊บฝนลงอย่างเต็มที่เลยครับโอ้โห ยาฟูพี่แดง นะขอบคุณพระเจ้านะครับโอ้โห พระเจ้ามาเทว่าหลังคาเรากันฝนได้หรือเปล่า <laughs> เสร็จแล้ว หลังคาเราเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ฝนลงอย่างกระหน่ำเลยนะครับทุก ขณะนี้ฝนตกลงเม็ดใหญ่มากนะครับ ตกใหญ่แบบแรงมากๆเลยนะฮะ ยาฟูพี่แดงกำลังนั่งดูเม็ดฝนนะครับที่ลงมาอย่างแรงมากนะฮะ ขอให้มีแต่ฝนอย่างเดียวนะครับไม่เอาลมเลยพ่อก็จัดให้นะครับ ตอนนี้มีแต่ น้ำลงอย่างเดียวครับ ตอนนี้ฝนเทลง วันนี้บรรยากาศที่ภูเขาอธิษฐานครับสดชื่นนะครับวันนี้เราเป็นการลงเสานะครับ นี่คือการลงเสาร้านไทยกระทงนะครับเป็นสถานที่รองรับกับ พี่น้องผู้เชื่อที่จะมานมัสการที่ภูเขาอธิษฐานนะครับ ร้านไทยกระทงนะครับก็สามารถบรรจุที่นั่งได้ประมาณหนึ่งร้อยที่นั่งนะครับห้องประชุมจุได้ประมาณเจ็ดสิบที่นั่งนะครับ นะมีอาหารมีเครื่องดื่ม ไว้บริการสำหรับพี่น้องมีห้องน้ำอย่างหรูเลยนะครับก็ ตอนนี้เรากำลังตั้งเสา ครับเป็นเสาเด่นเสาเอกนะครับ ของร้านไทยกระทงนะฮะ วันนี้เจ้าของร้านไทยกระทงครับ นะครับน้องนัทนะครับ กำลังช่วยจับเสาเอกน้องวุฒินะครับกำลังล็อกเสาไว้นะฮะ เจ้าฟูพี่แดงนะครับ นี่ก็กำลัง ตั้งเสาให้ได้ระดับคงที่นะฮะ ให้ได้ระดับที่นะฮะ ฮาเลลูยา สวยมากเลย สถานที่แห่งนี้ เป็นที่อัศจรรย์ ภูเขาอธิษฐาน เมฆล้อมรอบ โอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณเสด็จพ่อ ขอบคุณพระบิดาเจ้า พระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ ห้าลำ ข หนักมากครับพี่น้อง ลงเขามาหนัก สุดๆทิ้งก่อน เอาไม่ไหว หนักมาก เวลานี้ ผมกำลังเอา ไม้ไผ่นะครับ ที่อยู่ด้านหลังภูเขา ที่เราปลูกไว้เอาไม้ไผ่ ที่ผมแบกอยู่เนี่ยครับ จะลงไปทำไม้ค้ำ ที่ ร้านอาหารนะฮะ ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ใครอยากมารับพระพรเชิญนะครับ ไม้ไผ่นะฮะเดินลงไป นะไปนู่นนะครับประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ ตอนนี้ก็แบกลงมาถึง จะถึงข้างล่างแล้วครับ มีสองหนุ่มรออยู่ นะ สองหนุ่ม นี่ฮะยาฟู กับพี่แดงนะครับรออยู่ที่นี่ นะนี่ครับ พี่น้องครับมารับพระพรร่วมกันนะฮะ รับหน่อยรับหน่อย หนึ่งสองสามฮึบ โอ้สุดยอดนะครับห้าร้อยเมตร <laughs> อ่านี่ครับเราก็ มาอยู่กันตรงนี้นะ โอ้ครับวันนี้วันนี้วันที่สี่นะครับวันนี้วันที่สี่เป็นวันดีมากเลยครับเป็นวัน คล้ายวันเกิดนะครับ นี่ใครเอ่ยนะครับ นะมาม่าเรานั่นเองนะครับคุณทวันรัตน์นะครับวันนี้อยู่พร้อมกับ นะฮะสองหนุ่มสุดหล่อนะครับขอขอหน้าออกหน่อยครับจะเป็นอินเดียแดงแล้วนะครับคนนี้นี่ท่านนายพลกับท่านอัยการใหญ่นะครับ นี่ครับเจ้าของร้านไทยกระทงและ ข้าพเจ้าเองครับผ่านหน้ามา เพื่อเพื่อเปิดเปิดเปิดดิน ดินเสาเรียกดินเสานะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังที่จะทำเสาให้มันตรงนะคะ
มาไม่ถูก เพื่อไม่ถูก ก็เลยนะครับ เสือเลยนะเห็นไหมครับลูกเราก็จะเซาะเซาะตีน
ก็มี
เซาะอย่างนี้
เตอร์แล้วก็ลูก
เซาะออก เซาะแล้วก็จะ
พี่น้องที่มาช่วย
นะเพื่อให้ตีนเสามาทางนี้ เห็นไหมงานเนี้ยมันต้องใช้ แรงคนใช้หลายคนนะครับ ราชพพุทธ ราชพพุทธนะครับ
ใช่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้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 เอาพี่แดง เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แดง
พี่พี่จับ
ใส่
เดี๋ยวพี่จับไว้อ่ะกู เอาเอาฝั่งไหน
ตอนนี้
ฝั่งนี้
พูดเงยหน้าหน่อยลูก
อ่าโอเค
ว้าวพี่นัททำอะไรครับวันนี้ลูกนัทกำลังทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็ดึง ดึงออกไปพี่แดงพี่แดงอยู่
เป๊ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเชือกไปนิดหนึ่งเดี๋ยวก่อน
มาติดเชือกเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง
ดูระดับ
โอเคเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะใช่ไหม
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะต่อตะปูเลย ใช่ปะ
อ่าตรงเป๊ะตรงตะปูเหรอไม่เป๊ะเอาดินลงเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนตอกตะปูที่ไว้ก่อน
อ่าฟูฟูมาดูที่นี่แหละได้ไหมฟูดูระดับน้ำดิ ระดับน้ำพี่ เห็นไหมแล้วเราดูเสาสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ระดับน้ำเดี๋ยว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 อ่าดูดูดูหมดเลยโลกนะดินตรงเนี้ยดินตรงนี้แหละดินตรงนี้แหละเนี่ยนะดินเนี่ยค่อยๆมา
เอาเลย
ค่อยมาค่อยมาคั่วก็ได้ลูกเออ
พวดตัวนี้ป่ะพวดตัวนี้
เออนั่นแหละคุยคุยดินให้มันแตกๆคุยดินให้มันแตกๆโอเค โอเคได้เลยลูกระวังจะฉกเชือกนะลูกระวังระวังเชือกด้วยนะเชือก
ขั้วอยู่ไหนอะปา
ต้องระวังเชือกต้องระวังเชือก
ขั้วอยู่ข้างในนู่นหรือเปล่า
อะไรนะ
ขั้วขั้วแบบเนี้ย
พั่ว
เพื่อนว่าเก็บไปเมื่อวานไม่ได้เก็บมา
พั่วไม่ได้เก็บเลย
แล้วปอใจ
พั่วพั่วอยู่ตรงนู้นมั้งลูกระวังเชือก อ่าอะไรครับ
โดนไม่ได้โดนไม่ได้เชือก
นะ เสาแรกเราตั้งแล้วนะครับเสา
เดี๋ยวจะหลุดแล้วเดี๋ยวจะหลุดแล้ว
เสาจัตวานะ
เสาที่ด็อกเตอร์ขุดเนี่ย
เสาจัตวา เสานี้เรียกเสาจัตวาเนี่ย เจอว่าพวก เออนะ
เดี๋ยวมัด
ให้ดินมันแน่นอ่าครับ สุดยอดเลยนะครับ
ขาเหยียบก็ได้ขาเหยียบเลย
อ่าเท้าเหยียบเท้าเหยียบลูกเท้าเหยียบ อืม เจ้าของร้านไทยกระทงครับตอนนี้
พอเราแต่งที่หลังเนาะ
เหยียบ ความหนักแน่นของเสาแล้วนะครับนี่นะฮะลงหลักปักฐานแล้วครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีนับจากนี้ไป <laughs> จะมีอันนั้นน้ำเนี่ยคือตรงอันอันนี้คือเก้าสิบองศาอันนี้คือสี่สิบห้า นี่กำลังสี่สิบห้าองศาของระดับ อันนี้เก้าสิบแนวนอน อันนี้แนวตั้ง อ่าถ้าเกิดเราทำแนวนอนแบบนี้เนี่ยเราเราต้องได้ระดับไหมถ้าเราได้ระดับ ระดับก็จะเป็นอยู่กลาง อันนี้แนวนอนอันนี้คือแนวตั้ง อันนี้ก็เรียกแนวสี่สิบห้าองศาแนวเฉียง แนวเฉียงเราจะให้มันอยู่สี่สิบห้ายังไง
กูหันหน้าทางนี้หน่อยลูก เห็น